แมวแย้มแมวยิ้มมีไหมเอ่ยแจ้งด้วยเด้อ เห็นว่าแจ้งว่ามีคลิป มีคลิปลงนะลงตอนเช้าแต่วันนี้ วันนี้ยังไม่เห็นเลยว่ะ วันนี้ยังไม่เห็นหรือว่าเห็น ยังไม่เห็นนะวันเนี้ยรู้สึกว่าไม่เห็นนะ นับถอยหลังละ <laughs> อีกสี่นาทีนับถอยหลังแล้วค่ะใกล้เข้ามาแล้วค่ะขอบคุณมากมายเกรงใจพี่ๆน้องๆมากมากเลยนะ ใครมีธุระก็ แว้นได้นะคะทุกท่านค่ะ แว้นไปเลยค่ะ มาส่งกำลังใจจอดให้สองสามนาทีก็โอเคแล้วนะคะ มากเกินพอแล้วค่ะสำหรับน้ำใจของพี่น้องๆนะซาบซึ้งมากๆนะคะ สุดท้ายท้ายสุดพวกพวกเราก็ไม่ทิ้งกันอยู่ดีนะ ขอบคุณขอบคุณขอบคุณเป็นอย่างยิ่งขอบพระคุณเป็นอย่างมาก น้ำใจอันไม่เหือดหายจากพี่ๆน้องๆชาว YouTube พี่ๆน้องๆชาวไทยของพวกเราเนาะ โอ้ลืม แอดดี้เบรก จะหยุดหรือจะแว้นต่อคะเนี่ย <laughs> เดี๋ยวพี่พงขอเอ็น เอ็นกายสักแป๊บเนาะกว่าพี่เมียน้องวันจะขึ้นน่ะนะ โอเคนะคะ เดี๋ยวเราไปเจอกันห้องน้องวันนะคะ น้องวันพาไปตลาดกันนะจะมีพรีเมียร์นะ สิบห้าจุดศูนย์ศูนย์ นนะน่าไม่น่าจะเลื่อนนะวันนี้นะน่าจะตรงเวลาเนาะ ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุก love ที่เสียสละอันมีค่ามาเยี่ยมชมตรงนี้จนจบ อี พี นี้นะคะขอบคุณมากค่ะ หวังว่าโอกาสหน้าเราจะพบมาเจอกันอีกนะคะ ทุกท่านทุกคนขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง คิดหวังสิ่งใดขอให้สมมุ่งมา่ปรารถนาทุกประการกันแล้วกันเนาะคิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองนะคะ เดินทางขึ้นรถ ลงเรือขึ้นเหนือล่องใต้พบเจอแต่กัลยาณมิตรที่ดีนะคะ ขอให้เจ้านายรักเจ้านายหลงใครมีทำงานก็ขอให้ยอดไลค์ปังๆเอ้าไอ้มันนี่ฉายมาเหรอแม่พวงไม่เห็นแน่แหละมันเจ็บปวดอะน้องวันมีประแจแล้วแม่นก็ แม่พวงไม่เห็นนะ นี่แหละของน้องวันน่ะเออของน้อง น้องมณีฉายเป็นอย่างนี้ทุกทีเนาะ ไม่เห็นนะแต่ถ้าจะเห็นเห็นบ้านเล็กนู่นนะบ้านเล็กเห็นนะ เนี่ยเห็นไหมมีประแจมองไปเห็นน่ะ บ้านใหญ่มองไปเห็นน้องอ่ะเห็นไหม ขอบใจมากค่ะน้องสาวพี่จะลงแล้วเหลืออีกหนึ่งนาทีนับถอยหลังนะคะขอให้ โชคดีนะคะทุกท่านทุกคนตั้งแต่เมมแรกจึงเมมสุดท้ายนะไม่ได้เอ่ยชื่อใครก็กราบขอโทษขออภัยนะคะสุขสวัสดีจงมีแก่พี่ๆน้องๆชาว ยูทูบ ทุกท่านทุกคนนะคะด้วยอายุวรรณะสุขภละนะคะ ขอให้มีแต่ความโชคดีความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ ขอบคุณมากค่ะน้องสาวจ๋าน้องหวานขอบใจมากเด้อเจรัตขอบใจมากเด้อแอดดิเรก แอดคนเดินทางขอบคุณค่ะขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะคะที่มาหยุดอยู่ตรงนี้นะคะมาเยี่ยมมาหยามกันตรงนี้คุยสนุกสนานกันไข่นุ้ยสวัสดีค่ะลุงป้าสตอรี่ขอบคุณค่ะญาติทวดสายทองขอบคุณนะคะขอบคุณมากมายขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุก love และใครอีกอ่ะเราทีมงานของถังเงินทุก อี พี ทุกเอเซนเด้อแอดดิเรกด้วยเด้อน้องวีด้วยเด้อขอบคุณค่ะขอบคุณมากมายเลย น้องบีด้วยเนอะน้องบีสวนอิ่มสุขนะคะเลื่อนไปก่อนมีใครมั่งเนาะขอบคุณนะคะ น้องแทนคุณมาทั้งทีมงานเลยนะยกขบวนมานะคะนกไข่นุ้ยด้วยเด้อเบาเกียร์ด้วยเด้อพี่พี่จงด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะ สุขสวัสดีค่ะน้องวีชาแนลด้วยเนาะไม่ได้เอ่ยชื่อใครก็กราบขอโทษขออภัยเด้อ ขอบคุณค่ะสวัสดีโชคดีนะคะขอบคุณค่ะบ๊ายบายแม่จูนด้วยเด้อ